สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาโมเมนตัมบวกของตลาดทุนโลกยังขับเคลื่อนได้ต่อ โดยสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นยังปรับตัวขึ้นจากข่าวการเลื่อนภาษีนำเข้า ระหว่างสหรัฐและจีนออกไป 90 วัน นำโดยดัชนี NASDAQ บวกขึ้นมา 7.2%ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้ด้านเทคนิคดัชนี NASDAQ rebound ขึ้นมาชนแนวต้าน ก่อนสามารถเปิด gap ผ่านแนวต้านได้ ชี้ว่าโมเมนตัมแข็งแกร่ง ทำให้แนวโน้มระยะสั้นเป็นขาขึ้นอีกครั้ง หลังจากนี้อาจมีการแกว่งตัวสะสมกำลังในกรอบแนวต้าน เราให้แนวรับไปที่ 18,655 และ 18,040 จุด ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 21,160 จุด ทั้งนี้นะคะ แรงหนุนหลักมาจากหุ้นเทคขนาดใหญ่อย่าง Nvidia และ Tesla ที่ปรับตัวขึ้นมา 16.1%และ 17.3%ภายในระยะเวลา 7 วัน หลังจากตั้งแต่ต้นปีนะคะ หุ้นกลุ่ม Magnificent Seven ถูกกดดันอย่างหนักจนทำให้ปัจจุบันพรีเมียมของราคาหุ้น Mag 7 เทียบกับหุ้นอีก 493 ตัวที่เหลือในดัชนี S&P 500 ปรับตัวลงมาแตะระดับต่ำสุดตั้งแต่ปี 2019 ทั้งนี้นะคะ เพราะหุ้น Mag 7 ยกเว้น Tesla ได้มีการรายงานผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งที่แข็งแกร่งมาก โดยเฉลี่ยมีการเติบโตกำไรสุทธิอยู่ที่ 28%สูงกว่าการเติบโตทางกำไรของหุ้นอีก 493 ตัวที่เหลือในดัชนี S&P 500 ที่ 9% นอกจากนี้ตลาดหุ้นหลาย ๆ ประเทศก็ได้กลับมาเทรดอยู่แถวๆราคา ก่อน Liberation Day ในวันที่ 2 เมษายนเรียบร้อยแล้ว คำถามสำคัญคือตลาดหุ้นจะยังปรับตัวขึ้นได้ต่อหรือไม่ หรือได้อีกนานแค่ไหน หรือว่านี่เป็นการ rebound สั้น ๆ ในช่วงตลาดขาลงเท่านั้น สำหรับตลาดในช่วงนี้นะคะ ถึงวันที่ 9 กรกฎาคม ที่การเลื่อน reciprocal tariff จะครบ 90 วัน คาดว่าจะเป็นแนวโน้มแบบ sideway up ในกรอบสีฟ้า โดยที่ upside และปัจจัยหนุนอาจจะไม่ชัดเจนเท่าช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และจะถูกขับเคลื่อนด้วยข้อตกลงทางการค้ากับแต่ละประเทศ ที่จะทยอยประกาศออกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรายังคงมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะยังคงทรงตัว ชะลอตัวลงแต่ไม่ใช่ sudden shock และจะไม่ใช่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยด้านโครงสร้างที่รุนแรง หรือ structural แต่เป็นเพียงเหตุการณ์น่ากังวลด้าน event driven ซึ่งรุนแรงน้อยกว่าสิ่งที่ตลาดปรับตัวลงไปก่อนหน้านี้ สอดคล้องกับมุมมองของ Goldman Sachs ที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการปรับลดคาดการณ์โอกาสการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอีก 12 เดือนข้างหน้าลง จาก 45%มาอยู่ที่ 35%แต่ก็มีการเลื่อนการลดดอกเบี้ยของเฟดออกไป จากที่มองไว้ที่เดือนกรกฎาคม เป็นเดือนธันวาคม และคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยแบบครั้งเว้นครั้งไป 3 ครั้ง ครั้งละ 0.25% ด้านมุมมองของตลาดนะคะ ก็เลื่อนการลดดอกเบี้ยของเฟดออกไปเช่นกัน เหลือเพียงการลด 2 ครั้งในเดือนกันยายน และธันวาคมปีนี้ โดยสรุปนะคะ โทนการเจรจาที่ออกมาประนีประนอมกว่าคาด ขณะที่กำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนที่แข็งแกร่งทำให้การลงทุนในหุ้นยังน่าสนใจ แต่กลยุทธ์การลงทุนที่สำคัญนะคะ ก็ยังเป็นการกระจายการลงทุน ทั้งกระจายการลงทุนในหลาย ๆ ประเทศ ในหลาย ๆ sector และในหลาย ๆ เวลา โดยแบ่งเงินลงทุนเป็นหลาย ๆ ไม้นะคะ ท่ามกลางความผันผวนที่สูง อย่างไรก็ดีด้านความเสี่ยงของตลาดนอกเหนือจากประเด็นการเจรจาการค้าที่เราต้องจับตาดูแล้ว ก็ยังมีเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศออกมา หากสะท้อนถึงการอ่อนแรงมากกว่าที่คาด ก็อาจส่งผลลบต่อตลาดได้ เห็นได้จากล่าสุดนะคะ ที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐ เดือนพฤษภาคม ปรับตัวลงจาก 52.2 ในเดือนก่อน มาอยู่ที่ 50.8 ซึ่งเป็นการปรับตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 5 แล้ว ประกอบกับในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ Moody's ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลงจาก Triple A เป็น Double A1 ตามหลัง S&P และ Fitch ที่ลดลงจาก Triple A เป็น Double A plus ในปี 2011 และ 2023 ตามลำดับ โดยสาเหตุหลักนะคะคือ 1 เรื่องหนี้สาธารณะที่คาดว่าหนี้รัฐบาลสหรัฐจะสูงถึง 134% ของ GDP ภายในปี 2035 เทียบกับระดับ 98% ในปี 2024 และ 2 นะคะ การขาดดุลการคลังที่คาดว่าจะเพิ่มเป็น 9% ของ GDP ภายในปี 2035 จาก 6.4% ในปี 2024 ส่งผลให้บอนด์ยิลด์สหรัฐอายุ 10 ปีนะคะ พุ่งขึ้นแตะ 4.49% สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ 1 แนะนำกระจายการลงทุนในหุ้นทั่วโลกท่ามกลางกระแสเงินทุน ที่เปลี่ยนกลุ่มเข้าออกอย่างรวดเร็วตามความไม่แน่นอนที่สูงขึ้น โดยเฉพาะประเด็นภาษีนำเข้าที่อาจจะรุนแรงขึ้นได้อีก จึงเน้นกระจายลงทุนในหลาย ๆ ประเทศและหลาย ๆ sector ผ่านกองทุน KG Select และ KGPIN Unhedged ข้อที่ 2 นะคะสำหรับการลงทุนในหุ้นจีน เรายังแนะนำถือกองทุน K China ต่อ ด้วยเหตุผลว่าน่าจะผ่านการรับรู้ราคากรณี worst case ไปแล้ว แต่สัดส่วนการลงทุนไม่ควรกระจุกตัวในหุ้นจีนจนเกินไป คือไม่เกิน 20%ของเงินลงทุนทั้งหมด ข้อที่ 3 นะคะ แนะนำลงทุนในหุ้นเอเชีย และหุ้นเวียดนามผ่านกองทุน K India และ Principal Vietnam Equity ซึ่งคาดว่าจะได้อานิสงส์จากข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐ โดยอินเดียอยู่ในระหว่างการเจรจาเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้นะคะ ทั้งสองประเทศจะได้อานิสงส์จากการย้ายถิ่นฐานการผลิตออกจากจีน รวมถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ก็สูงสุดเป็นอันดับต้นๆของโลก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ